นางพญาตกกระป๋องเล่มสอง บรรยากาศบนเตียงเริ่มอึมครึมทันที ยามนี้ร่างแกร่งยังคงทาบทับเจ้าของเนื้อนุ่มเอาไว้ใต้ร่าง ใบหน้าคมคายก้มต่ำจ้องจนประชิดใบหน้านวลผ่อง ความอุ่นร้อนโอบล้อมรอบกายซานซานยากกลบพ้น ทว่าเจ้าเหวยเพียงเงียบงันไม่เอ่ยวาจา เพ่งพิศแน่นิ่งอยู่ เช่นนั้นชวนให้ผู้คนรู้สึกอึดอัดจนต้องเอ่ยออกมา จะทำหรือไม่ทำ หากไม่ทำก็ออกจากห้องหม่อมฉันไป ข้าย่อมทำไม่เช่นนั้นคงไม่มาหญิงสาวกระพริบตา อย่าบอกนะว่ารัชทายาททรงมีรักแรกพบกับหม่อมฉันเข้าแล้ว โอ้ คนงามก็เช่นนี้บรรยากาศตึงเครียดเริ่มผ่อนคลายทันที แม้มิได้งามปานล่มเมืองทว่าซานซานนับเป็นสตรีที่มีเสน่ห์ล้นเหลือ และเจ้าเหวยยังตกหลุมรักนางหมดใจมิเสื่อมคลาย รัก ตั้งแต่ที่บ้านไผ่ริมธาร ชายหนุ่มยิ้มอ่อนวงแขนยิ่งกระชับหากบอกว่าใช่ หนึ่งบัณฑิตหนุ่มหนึ่ง สองปีผ่านไปจะว่านานก็นานจะว่าสั้นก็สั้นภพชาตินี้ที่มาเยือนนับได้ก็สี่ปีเกือบเข้าปีที่ห้าแล้วซานซานในร่างชิงหลินยามนั้นอายุสิบห้าย่างสิบหกผ่านมาจวบจนปีนี้จึงอายุได้ยี่สิบเอ็ดปีเต็มแล้ว หญิงสาวพาธิดาตัวน้อยท่องล่าทั้งฟื้นฟูพลังปราณจนแข็งแกร่งทั้งฝึกฝนวิชายุทธจนแตกฉานภายในเวลาแค่ไม่นานโดยไม่ต้องมีอาจารย์คอยสอนสั่งเพราะว่าทุกสิ่ง ล้วนซึมลึกอยู่ในสมองจนตรึงแน่นไปถึงไขกระดูกตั้งแต่ชาติที่แล้วตัวนางการก่อนเป็นถึงประมุขหญิงผู้ยิ่งใหญ่แห่งใต้ล่าทั้งเป็นเจ้าสำนักเซียนหยงสือดูแลมือสังหารและนักฆ่ามากมาย ทำงานลึกลับฝังตัวซ่อนเร้นให้องค์กรใต้ดินมาช้านานนางจึงแตกฉานวิชามารดั้งเดิมได้โดยง่ายฝ่ามือมรณะวิชาหมื่นพิษวิชาไอมารปราณเทพสังหารเคล็ดวิชานารีพิฆาตสายเวทมนต์ดำอำมหิตทั้งยังแปรสภาพทุกสิ่ง เป็นอาวุธสังหารเรียกได้ว่ามีความสามารถรอบด้านคืออัจฉริยะด้านวิทยายุทธอย่างแท้จริง เพียงแต่ว่ายังมิเคยได้นำมาใช้เป็นเรื่องเป็นราวลูกสมุนเช่นการเก่าก็ไม่มียังดีที่แผ่นดินต้าถังช่างสงบสุขยิ่งนัก หมู่บ้านหรือเมืองต่างๆที่พวกนางสองแม่ลูกเดินทางผ่านมักจะมีเรื่องราวขององค์รัชทายาทหนุ่มรูปงามผู้ทรงคุณธรรมเปรียบประดุจเทพผู้ปัดเป่าเพศภัยบรรเทาทุกข์เข็ญดูแลเหล่าประชาราษฎร์อย่างทั่วถึง อย่างเท่าเทียมตลอดมาไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติภัยจากการคุกคามดินแดนภัยสงครามระหว่างแคว้นล้วนเป็นรัชทายาทผู้นี้ที่สละความสุขสำราญในพระราชวังหรูหราเดินทัพขึ้นหน้าทั้งสิ้น ซานซานจึงพาลู่หลิงใช้ชีวิตดั่งนกน้อยโผบินท่ามกลางนภากว้างที่มีมวลบุปผาสะพรั่งนึกชื่นชมต้นเหตุแห่งความผาสุกผู้นี้อยู่ในใจหากมีโอกาสได้พบรัชทายาทผู้ทรงคุณธรรมค้ำจุนต้าถังคงจะดีไม่น้อยแน่นอนว่า ซานซานและชาวประชาไพร่ฟ้าไม่มีผู้ใดล่วงรู้ว่าชาวเมืองที่อยู่อย่างสงบสุขทุกวันนี้ในวังหลวงกลับร้อนระอุปานใดแย่งชิงความเป็นหนึ่งกันมากแค่ไหนเดินหมากขั้วอำนาจวุ่นวายไปหมดทว่าเจ้าเหวยย่อมรู้ดี เขาจึงแสดงฝีมือเต็มที่ทุกๆทางในขณะที่ซานซานฝีมือก้าวหน้าเจ้าเหวยก็มีฝีมือเลิศล้ำเช่นกัน ปีนี้เขาอายุ ยี่สิบสาม ย่าง ยี่สิบสี่ ปีแล้วนับเป็นหนุ่มแน่นวัยฉกรรจ์แข็งแกร่งทรงพลังยากต่อต้านยาก โค่นล้มยิ่งนานวันยิ่งหล่อเหลายิ่งดูตระหง่านมั่นคงดุจขุนเขาทั้งสุขุมนุ่มลึกเผือกเย็นเป็นวีรบุรุษผู้กล้าทั้งชาญฉลาดผลการศึกโดดเด่นในมือมีอำนาจทางการทหาร ตัวเขายังมากบารมีครองใจประชาราษฎร์ทั่วแคว้นการศึกแต่ละครั้งออกรบแต่ละคราล้วนกำชัยไม่เคยเพลี่ยงพล้ำระหว่างรบทัพจับศึกก็ออกตามหาภรรยาไปด้วย เมื่อปีที่แล้วยึดเมืองชายแดนได้สามเมืองก็ออกตามหานางแทบพลิกแผ่นดินทว่าน่าเสียดายเจ้าเหวยไม่รู้ว่าซานซานไปมาไร้ร่องรอยสมกับเจ้าของตำนานกระบี่ไว้เงาเจ้าของยิ่งไร้นามและยิ่งไม่รู้ว่าซานซานมีลูกแล้วยามนี้นางพร้อมลูกน้อยวัยสี่ขวบกว่า กำลังเดินทางเรื่อยมาใกล้ถึงเมืองหลวงหมิงเวยแล้วหวังเพียงว่าสองสามีภรรยาเมื่อพบพานเจอหน้าคงไม่ผิดใจกัน จนกระทั่งประมือแล้วพลั้งฆ่ากันตาย สองบัณฑิตหนุ่มสองห่างจากเมืองหลวงหมิงเวยไม่ไกลเป็นภูเขาสูงชันรายล้อมรอบด้านเพราะลักษณะที่ตั้งของวังหลวงแคว้นต้าถังเป็นเช่นนี้ทำให้ศัตรูต่างแคว้นไม่อาจรุกรานได้โดยง่ายหุบเขาทั้งหลายสูงใหญ่ตั้งตระหง่าน ลักษณะคล้ายปราการแกร่งโอบล้อมปกป้องบ้านเรือนเอาไว้รอบนอกห่างออกไปยังมีเมืองเล็กเมืองน้อยกระจายอำนาจการปกครองโดยเจ้าเมืองต่างๆมีเพียงหมู่บ้านผิงเหยียนเท่านั้นที่ออกจะทุนกันดารไปสักหน่อยห่างไกลความเจริญ อยู่มากแต่ก็ยังโชคดีที่คนของทางการเป็นพวกรักความยุติธรรมดูแลชาวบ้านอย่างดีเคร่งครัดเจ้าระเบียบแค่เอ่ยว่าจะฟ้องกองปราบก็ไม่มีใครกล้าทำผิดแล้วส่วนคนที่กล้าทำผิดเช่นซานซานคนของทางการก็ไม่มี ความสามารถมากพอที่จะตามจับได้จางฉวนจึงเป็นบุรุษโชคร้ายถูกกระทืบจนสืบพันธุ์มิได้แต่กลับไม่ได้รับความยุติธรรมอยู่คนเดียวถ้ำแห่งหนึ่งภายในหุบเขาใกล้เมืองหลวงหมิงเวย ซานซานกับลูกน้อยลู่หลิงอาศัยถ้ำนี้เป็นที่พำนักชั่วคราวเพื่อบุตรสาวได้ชื่นชมธรรมชาติอันสวยงามอย่างใกล้ชิดและเพื่อตัวนางได้ฝึกยุทธดินลมปราณโคจรพลังวัดผสานธาตุทั้งสี่โดยสะดวก ลักษณะถ้ำอยู่ใต้แท่งหินขนาดใหญ่ปากถ้ำมีน้ำตกคล้ายผ้าม่านขนาดใหญ่ปิดกั้นจากภายนอก เมื่อออกมายืนด้านนอกของถ้ำยังมีแอ่งน้ำงดงามมีปลาแหวกว่ายมีธาตุน้ำรออยู่สองแม่ลูกชอบหุบเขาแห่งนี้มากนัก มีทั้งธาตุดินธาตุน้ำออกนอกถ้ำไม่ไกลยังมีธาตุลมตัวพวกนางเป็นคนธาตุไฟ เรียกได้ว่ารอบกายสี่ทิศแปดทางสามารถปรับสมดุลได้สิบสองชั่วยามห่างจากถ้ำแห่งนี้ยังมีวัดแห่งหนึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางป่าไผ่ มีผู้ทรงศีลปฏิบัติธรรมอยู่มากมายให้รู้สึกอุ่นใจไม่เบาเมื่อไม่นานก่อนหน้าซานซานยังจับลูกเสือดาวหิมะได้ตัวหนึ่งมันเพิ่งสูญเสียมารดาไปไม่นานศพแม่เสือไม่ทันเน่า ลูกเสือดาวหิมะตัวนี้หมอบตัวเฝ้าจนเน่าเหลือแต่โครงกระดูกซานซานกับลู่หลิงก็เฝ้าลูกเสืออยู่อีกฝั่งหนึ่งอย่างใจเย็นเช่นกันจากนั้นก็พามันมาอยู่ด้วยกันในถ้ำหลังโคจรลมปราณไปหนึ่งชั่วยาม ซานซานก็ผ่อนคลายร่างกายโดยการนั่งมองลู่หลิงเล่นกับลูกเสือดาวหิมะอยู่เงียบเงียบเห็นทั้งสองคล้ายก้อนแป้งสองก้อนกลิ้งไปด้วยกันบนพื้นดินในถ้ำก็นึกขันจนหลุดหัวเราะออกมา เส้นเสียงของหญิงสาวกังวานใสหากใครมาได้ยินคงคิดว่านางต้องมีความสุขมากเป็นแน่แท้จริงย่อมไม่ผิดนัก เพราะซานซานในยามนี้มีความสุขกับชีวิตเหลือเกินได้ฝึกยุทธได้ท่องล่าได้อยู่กับลูกน้อยไร้เดียงสาสำเร็จสับวิชาโดยง่ายและที่สำคัญไม่ต้องรอคอยใครด้วยใจคะนึงหาอย่างทรมาน ไม่ต้องทนกับความรู้สึกเงียบเหงาว่างเปล่าอีกต่อไป เย่หนิวสำหรับซานซานยามนี้คือบุรุษน่ารังเกียจทิ้งลูกทิ้งเมียไม่น่าจดจำเลยสักนิดซานซานปล่อยให้ลู่หลิงเล่นจนเหนื่อยแล้วปล่อยให้ หลับกลางวันโดยมีลูกเสือดาวหิมะหมอบตัวเฝ้าอยู่ไม่ห่างทั้งยังคอยแลบลิ้นเลียแก้มนุ่มนิ่มแดงเรื่อเลี่ยมืออวบอิ่มเพื่อกล่อมนอนตลอดเวลาแมลงตัวใดล้วนไม่กล้าเข้าใกล้เด็กน้อยผู้หลับไหลอยู่บนหญ้าฟาง ระหว่างนั้นซานซานจึงสำรวจเสื้อผ้าติดกายทั้งของตนและของบุตรสาวพบว่าเปรอะเปื้อนฝุ่นดินและหม่นหมองเต็มทีจึงคิดจะพากันลงเขาไปเที่ยวตลาดเพื่อหาซื้อเสื้อผ้าชุดใหม่ นางเป็นสตรีที่ไม่ค่อยห่วงความงามเท่าใดผิดกับลู่หลิงที่แสดงออกตั้งแต่แบบบอกว่าให้ความสำคัญต่อเรื่องนี้มาก ทุกครั้งที่พาไปเที่ยวตลาดผ้าแม่นางน้อยมักจะเลือกแต่ผ้าสีสันสดสวยของเล่นงดงาม กระทั่งมีผู้ใหญ่ใจดีคิดอยากจะอุ้มนางยังต้องมีรูปโฉมเลิศล้ำเนื้อตัวสะอาดสะอ้าน มิเช่นนั้นอย่าหวังว่าจะได้อุ้มซานซานจึงต้องรักษาผิวพรรณให้สะอาดเนียนนุ่มลื่นมือแต่งตัวด้วยอาภรณ์งดงาม แผลเป็นในร่างกายตรงส่วนใดก็ห้ามมีขี้ผึ้งที่ใช้ยังต้องทำขึ้นเองมีส่วนผสมของหญ้าชนิดพิเศษช้างเชิงฉาวที่ช่วยปรับผิวให้ดูเอิบอิ่มนุ่มเนียนคงความอ่อนเยาว์เอาไว้ตลอดกาล เดิมทีซานซานชอบปรุงยาพิษอย่างเดียวทว่ายามนี้ยังต้องปรุงยาบำรุงผิวจากนิสัยที่ชื่นชอบการหาสมุนไพรอย่างเดียว ยังต้องเพิ่มการเฟ้นหาดินโคลนชนิดพิเศษเพื่อนำมาปรุงเป็นโคลนประทินโฉมทั้งใช้เองและขายให้ พอได้เงินหญิงสาวในชาตินี้มีนิสัยเปลี่ยนไปแตกต่างจากชาติก่อนที่ไม่เคยใส่ใจต่ออาภรณ์กระทั่งใบหน้าเกิดริ้วรอยน่าเกลียดก็ยังไม่คิดจะรักษาทว่าตั้งแต่มีลูกรอยมดกัดก็ห้ามฝากไว้ นับประสาอันใดกับรอยแผลเป็นอ้อต้องประทินโฉมบำรุงผิวพรรณเสียหน่อยซานซานหยิบห่อผ้าที่เก็บสิ่งของเครื่องใช้ตั๋วเงินและของมีค่าขึ้นมาหลังจากทาโคลนจิงฟู จนหอมฟุ้งทั่วตัวก็คำนวณด้วยสายตาครู่หนึ่งพลางครุ่นคิดในใจน้ำมันทาผิวใกล้หมดเงินก็ใกล้หมดคงต้องหาเพิ่มแล้ว สามบัณฑิตหนุ่มสามระหว่างรอลูกตื่นนอนซานซานจึงเร่งคิดวิธีหาเงินอย่างรวดเร็วใกล้หุบเขาแห่งนี้คือเมืองหลวงอันรุ่งเรืองขนาดใหญ่ผู้คนล้วนมั่งคั่งร่ำรวยส่วนใหญ่ยังเป็นขุนนางเป็นบัณฑิตแน่นอนว่าพวกเขาไม่ไร้สมอง การหลอกลวงย่อมมิใช่เรื่องง่ายใต้หล้านี้มีทั้งผู้ฝึกยุทธและผู้ฝึกตบะหากเลือกอย่างหลังย่อมต้องละแล้วซึ่งกิเลสซานซานจึงเลือกฝึกเพียงอย่างแรกเท่านั้นนางไม่เคยคิดว่าตนเองเป็นคนดีแต่คนชั่ว ยามทำชั่วยิ่งต้องระวังจะทำชั่วแบบฟุ่มเฟือยได้อย่างไร ต้องค่อยๆทำเฉพาะเมื่อมีโอกาสเท่านั้นหากยังไม่มีโอกาสทำชั่วย่อมต้องทำดีไปก่อนเพื่อความอยู่รอดปลอดภัยไร้กองปราบติดตาม เมื่อใคร่ครวญเสร็จลู่หลิงก็ตื่นนอนพอดีแม่นางน้อยพลิกตัวจากนอนหงายเป็นนอนคว่ำตนทับลูกเสือแล้วผงกหัวงุนงงครู่หนึ่งจึงยกมือขยี้ตาเรียกสติคืน จากนั้นก็ลุกขึ้นยืนมองหามารดาเมื่อได้สบประสาน สายตากับเป้าหมายก็กางแขนสองข้างคล้ายลูกนกวิ่งตึกตึกมาที่ซานซานท่านแม่ข้าหิวแล้วเด็กเล็กมีกิจวัตรแค่กินกับนอนแล้วเล่นซุกซนยังไม่ลืมฝึกฝนร่างกายเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นวิชาออดอ้อน นางกระโดดขึ้นมาบนตักของมารดาเอาแก้มกลมๆถูไถกับใบหน้าเนียนนุ่มของซานซานแขนเล็กโอบรัดรอบคอท่านแม่เจ้าขาธิดาของท่านทรมานแย่แล้วท้องนี้กำลังจะทะลุเพราะไม่มีอาหารใส่ลงไปใกล้ตายแล้วเจ้าค่ะ ซานซานมีหรือจะปฏิเสธนางมีความคิดจะเข้าเมืองเป็นทุนเดิมจึงไม่เสียเวลาหาของในป่ามาให้ลูกกินอาหารดีๆในโรงเตี๊ยมใหญ่มิใช่เป้าหมายหลักอาหู เจ้ารอข้ากับหลิงเอ๋ออยู่ในถ้ำห้ามไปซุกซนที่ใดหญิงสาวหันไปสั่งการลูกเสือดาวประหนึ่งสั่งบ่าวรับใช้เห็นมันหมอบตัวยืดคอหัวตั้งจ้องเขแมงก็เข้าใจเอาเองว่ามันรับคำ จึงอุ้มลูกแนบอกหยิบห่อผ้าที่มีเงินอยู่แล้วเดินออกจากถ้ำไปสัตว์ร้ายย่อมต้องอยู่ในป่านางจึงไม่อาจพาลูกเสือติดตามเข้าเมืองไปด้วยได้ใช้เวลาเหินกายทะยานไม่นานซานซานก็พาลู่หลิงมา ยืนนิ่งอยู่ยอดไม้ริมชานเมืองหลังจากโรยตัวลงมาที่พื้นดินก็ได้ยินเสียงสุดใสเอ่ยขึ้นว่าท่านแม่ข้าอยากเดินเองเจ้าค่ะหลิงเอ๋อไม่หิวแล้วหรือ แม่นางน้อยทำตาใสแจ๋วยกยิ้มขัดเขินพวงแก้มแดงปลั่งรู้เลยว่าอยากเที่ยวนอกป่ามากกว่าจึงอ้างว่าหิวซานซานใช้นิ้วเคาะเบาเคาะเบาที่ปลายจมูกสาวน้อยอย่างนึกเอ็นดูเจ้าเล่ห์นักเชียว เจ้าก้อนแป้งจึงหัวเราะเสียงใสนึกชอบใจที่ถูกรู้ทันสองฝั่งข้างทางบริเวณชานเมืองอันรุ่งเรืองมีเพียงต้นไม้และบ้านเรือนประปรายไม่มีผู้คนพลุ่งพล่านวุ่นวายเหมาะแก่การวิ่งเล่นไม่อันตรายต่อเด็กเล็ก หญิงสาวจึงปล่อยเจ้าตัวนุ่มนิ่มน้อยที่ปากบอกว่าเดินแต่กลับไม่เคยเดินวิ่งเป็นอย่างเดียว ให้กางแขนร่าเริงไปตามทางนางเพียงเดินตามหลังอย่างใจเย็นสายตาพลันเหลือบไปเห็นบ้านหลังหนึ่งซึ่งไม่เล็กไม่ใหญ่ ไม่มีรั้วตัวเรือนไม่น่าสนใจเพียงแต่สิ่งของที่วางระเกะระกะอยู่ที่ลานโล่งหน้าบ้านกลับปลุกปั่นความคิดของซานซานให้ตื่นตัวลานนี้มีโรงไม้ฝั่งซ้ายโรงเหล็กฝั่งขวามีเตาหลอมเก่าคร่ำ ทั้งสองโรงมีขนาดเล็กกระทัดรัดเหมาะสมสำหรับเข้าไปทำงานคนเดียวรอบด้านมีเหล็กวางอยู่เล็กน้อย คล้ายถูกตีขึ้นรูปเอาไว้ครึ่งครึ่งกลางกลางแล้วก็ไม่เคยถูกจับขึ้นมาทำต่อเป็นนาน ทุกสิ่งที่เห็นบ่งบอกได้ว่าเจ้าของบ้านเคยเป็นช่างตีเหล็กขึ้นรูปมีดดาบแต่กลับมีเหตุให้เลิกล้มกิจการกลางคันช่างน่าสนใจ สี่บัณฑิตหนุ่มสี่ซานซานเรียกลู่หลิงให้หยุดวิ่งทันทีหลิงเอ๋อมาหาแม่เด็กน้อยแม้ซุกซนเหลือเกินแต่ไม่เคยดื้อดึงกับมารดานางหมุนตัวตีโค้งวิ่งวนกลับมาหาพวงแก้มแดงปลั่งยกยิ้มน่ารักซานซานคลี่ยิ้มเจ้าเล่ห์ตอบกลับ กล่าวเสียงนุ่มแม่แค่อยากหาเงินเพิ่มสักหน่อยลู่หลิงพายักหน้าหนักหนักหนึ่งคราทำท่าเข้าใจทะลุปรุโปร่งเบิกตากลมโตบริสุทธิ์ไร้เดียงสาจ้องมองมารดาพลางกางแขนสองข้างออกรอจนถูกอุ้มขึ้นจึงโอบแขนเล็กรอบ คอมารดาซุกบอกอุ่นอย่างเชื่อฟังมาเถอะซานซานอุ้มลูกน้อยแนบอกแล้วเดินเข้าบ้านตรงหน้าอย่างถือวิสาสะเมื่อเดินผ่านลานหน้าบ้านเข้ามาก็เจอประตูบ้านที่ปิดสนิทลักษณะไม่รับแขก จึงคิดถึงมารยาทขั้นพื้นฐานขึ้นมาได้นางเคาะประตูส่งเสียงเรียกมีคนอยู่หรือไม่ รออยู่เป็นนานก็ยังไม่ได้ยินเสียงตอบรับทว่ากลับได้ยินเสียงไอโคกหลายครั้งจากด้านในในเมื่อเจ้าของบ้านไม่สะดวกเอ่ยคำเชื้อเชิญซานซานที่คิดว่าได้ทำตามมารยาทอันดับแรกไปแล้วโดยสมบูรณ์ ขั้นต่อมาจึงผลักบานประตูเข้าไปเสียเลยบ้านหลังนี้มิได้มีห้องซับซ้อนอะไรผนังมีมีดดาบธรรมดาแต่ฝีมือประณีตแขวนอยู่เข้ามาก็เจอโถงเล็กมีโต๊ะเก้าอี้ปีกซ้ายเป็นครัวปีกขวาเป็นห้องนอนเล็กๆสองห้องมอง ตรงไปคือระเบียงด้านหลังลักษณะบางส่วนคล้ายเรือนไม้ไผ่ริมลำธารซานซานสลัดความคิดถึงเรื่องเก่าก่อนแล้วเดินเลี้ยวไปทางขวามือเปิดประตูห้องทันทีห้องนี้มีชั้นหนังสือตั้งเรียงรายข้างๆยังมีโต๊ะ หมึกพู่กันและกระดาษที่ฝุ่นจับหนาเตอะดวงตาคู่หวานกวาดมองรอบห้องโดยละเอียดก่อนหยุดที่เตียงนอนกลางห้องซึ่งมีชายหนุ่มผู้หนึ่งนอนอยู่เจ้าของบ้านผู้ไม่มีสิทธิปฏิเสธคำใดทำได้เพียงนอน ชะงักเบิกตาโพลงอย่างตกใจอยู่บนเตียงซานซานยืนตระหง่านมองเขานิ่งๆเห็นสภาพชายบนเตียงแล้วก็รู้ได้ทันทีว่าป่วยเรื้อรังเพราะไม่มีเงินรักษาแน่นอนว่าหญิงสาวมิใช่หมอเทวดาที่ตกลงมาจากฟ้า เพียงแต่นางมีวิชาหมื่นพิษที่สามารถฆ่าชีวิตผู้คนได้ แต่กระนั้นทุกสิ่งย่อมมีสองด้านเสมอปลิดชีพได้ก็ยื้อเอาไว้ได้เช่นกัน สมุนไพรต่างๆหากผสมกันดีๆแล้วปรุงออกมาแทนที่จะฆ่าคนได้อย่างเดียว ยังช่วยเหลือคนได้ถูกโรคอีกด้วย ขอบคุณที่ติดตามฟังกันจนจบนะคะระบบอาจจะอ่านผิดพลาดไปบ้างขออภัยทุกท่านด้วยทีมงานระบบอ่านนิยายจะพัฒนาต่อไปค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องระบบอ่านนิยายจะได้ไม่พลาดนิยายใหม่ๆและถ้าชอบนิยายเสียงแบบนี้ ก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันได้นะคะ